เรื่องทานมังสวิรัติก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมป่วย
อ่าทำไมป่วยคะ
นะครับเรื่องมันยาวก็คือ เอ่อที่บ้านเนี่ยปกติเขาจะทำอาหารอินเดียอาหารอินเดียก็จะมีฤทธิ์ร้อนเป็นส่วนใหญ่ นะครับทั้งขมิ้น ทั้งซึ่งวันนั้นผมก็ถามอาจารย์ หมอเขียวนะครับว่า ไอโรตีที่เรากินเนี่ยมันมาจากแป้ง คือจะเถียงกับภรรยากับคุณแม่ตลอดผมนะ ผมบอกว่าโรตีเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะว่ามันแปรสภาพแล้ว แต่เขาก็บอกว่าเขาก็กินของเขามาอย่างเนี้ย ห้าสิบปีแล้วจะไปเปลี่ยนเขายังไง นะครับอาจจะเท่าอายุเขาที่เขาทานนะครับ
คือหมายถึงทานโรตีแทนข้าวเหรอคะ
ใช่ครับมื้อเช้าเนี่ยส่วนใหญ่คนอินเดียจะทานโรตีแต่ไม่ใช่โรตีที่เราทานที่เป็นหวานๆนะไม่ใช่
มื้อเช้า ค่ะ
จะเป็นโรตีที่ไม่ใส่น้ำมัน
ไม่ใส่น้ำมัน
นะครับเขาอาจจะใส่น้ำมัน
แต่เป็นแป้ง
เนยข้น ใส่เนยข้นหรือว่าเนยใส
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้สำหรับหน้าหนาว
ค่ะ
นะครับแต่ตอนหลังเนี่ย เนยข้นเราก็ไม่ใช้แต่จริงๆเนยข้นพระพุทธเจ้าจัดเป็นเภสัช จัดเป็นยา นะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับคนอินเดียที่มาอยู่ประเทศไทยทุกคนก็โดนฝรั่งหลอกหมด คือต้องกินน้ำมันพืช จากที่เคยทานเนยข้นก็มากินน้ำมันพืช นะครับก็พากันป่วย แต่อันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน คืออาหารอินเดียส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์ร้อนเพราะว่า
อินเดียเนี่ยหนาว
หนาวก็หนาวมากร้อนก็ร้อนมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ ทีนี้อาหารที่ทานส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับเมืองหนาว นะครับแต่ว่าพอเรามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็กินอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนอีก พอกินอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนทุกคนก็ป่วย ไม่ใช่ป่วยเฉพาะผมนะครับก็คือป่วยทั้งบ้านเลย ลูกชายก็ป่วยพ่อก็ป่วยน้องก็ป่วย ภรรยาก็ป่วย นะครับรอดอยู่สองคนคือแม่ผมกับลูกสาวแต่ลูกสาวก็มีอาการ นะครับคือแต่เท่าที่ดูพฤติกรรมของเราเนี่ยคือเรากินอาหารแปรรูปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ที่ฟังจาก จากข้อมูลที่อาจารย์ดรดรหมอเขียวท่านให้ไว้อะนะครับ
ค่ะ
คือเราทานอาหารแปรรูปเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ผักของเราเนี่ยมันเย็นเราก็ดันไปใส่ขมิ้น
อืม
เพื่อให้มันร้อน
ค่ะ
แล้วแทนที่เราจะจะไม่ใช้หอมแดงเราก็ใส่หอมแดงคือแต่ละตัวเนี่ยมันร้อนหมดเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็หนีไม่พ้นที่ต้องเป็นความดัน
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมเป็นก็คือ อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยมันจุก พอจุกเนี่ยก็ไปคลินิก คลินิกเขาก็บอกว่าเออนี่ลมมันขึ้นนะเขาก็ฉีดยาให้ พอฉีดยาให้ ก็ไม่หาย ก็ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่หนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ฉีดยาให้อีกเขาบอกว่ากรดมันขึ้นเยอะลมมันขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ไม่หายแฟนเขานั่งอยู่ด้วยเขาบอกเอาลองตรวจ อี เค จี ดู พอตรวจ อี เค จี ปรากฏว่ามีอาการหลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอเขาบอกว่าหกชั่วโมงแล้ว
อืม
ไม่ทำอะไรให้แล้วเกินหกชั่วโมงเพราะว่าผม เจ็บหน้าอกตั้งแต่ตีห้า ถึงทุ่มหนึ่งแต่ผมทนได้เพราะตอนนั้นปฏิบัติธรรมเยอะก็เลย
อืม
ก็ปวดหนอปวดหนอปวดหนอก็ดูไปก็เลยทนได้ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาไปนานแล้ว หมอเขาบอกว่าคุณทนอยู่ได้ยังไงสิบสามชั่วโมง
อืม
จุกหน้าอกเนี่ยหายใจไม่ค่อยได้คือเราก็แปลกใจคือเราเพิ่งออกมาจากที่ปฏิบัติธรรมพอดี
ค่ะ อืม
เออก็ทนมาอยู่ได้แล้วก็ส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีประโยชน์แต่ พอดี แม่ของภรรยาเขาบอกว่าทำไปเถอะก็เลยทำบอลลูนไปทีนี้มันตีบสองเส้น เขาทำเส้นเดียวเขาฝากผลงานให้ผมไว้อีกเส้นหนึ่งเขาบอกไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์ของคุณเนี่ยคุณไปกินยาเดี๋ยวมันยุบได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องทำ ก็ จากวันนั้นมาสี่ สามปีครึ่งจะสี่ปีเนี่ย ทรมานทุกเดือนคือมันจะมีสารพัดโรคเลย เดี๋ยว คือในช่วงที่ผ่านมาสี่ปีเนี่ยผมไปโรงพยาบาลไม่ต่ำกว่าห้าครั้งด้วยอาการฉุกเฉิน อาการฉุกเฉินคือหัวใจมันจะเต้นปุ๊บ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 แล้วก็ต้องเอาไปโรงพยาบาลที่ไปโรงพยาบาลไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไร ไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ยา ยาละลายไขมันให้ผมมากินก็ผะอืดผะอมผมก็ต้องเลิกกิน โหมันกินไปอย่างนี้ไม่ไหวบอกหมอว่ากินไม่ไหวเขาก็เปลี่ยนมาไอ้จาก ไอ้พวกตระกูลตาตินทั้งหลายนะครับ สี่สิบมิลลิกรัมก็มาเหลือสิบ สิบผมก็ผะอืดผะอมผมก็เลิกกิน แปดเก้าเดือนหลังเนี่ยผมไปโรงพยาบาลรัฐจากเดิมที่ผมกินยาแค่สองเม็ดกลายเป็นห้าเม็ด แล้วก็จะเริ่มตรวจตับตรวจไตผมอีกแล้วนี่คราวนี้นะตรวจตับตรวจไตนะครับเนี่ยคราวนี้เนี่ยเดือนเนี้ย นะครับเราก็มองว่าแต่ว่าเหตุการณ์ที่ให้มาที่นี่ เป็นเรื่องมหัศจรรย์อัศจรรย์พอสมควรนะครับไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆมาหาหมอเขียวไม่ใช่ คือเมื่อต้นปีเนี่ยผมไปทานยาไทยสมุนไพรเขาบอกว่าสมุนไพรไทยดีเราก็ทาน พอทานเสร็จครับบ้านหมุน สองวันเท่านั้นเองบ้านหมุน บ้านหมุนคือเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นเดินได้เราต้องนอน แล้วก็ลมขึ้นมาบนหน้านี้หมดเลยถึงหัวหมดเลยถ้าใครเคยมีลมขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าเนี่ยจะเข้าใจมันอยู่บนหัวบนหน้าเนี่ย แล้วสี่วันนั้นก็แก้ไม่ได้ เอ๊ะทำยังไงทำยังไงก็ไม่หายครับ ผม ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะ ผมก็มานั่งถูหน้าแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยนะครับคือผมเป็นคนชอบสวดมนต์ก็ถูหน้าถูหน้าถูหน้าไม่รู้หรอกมันเป็นกัวซา ปรากฏว่ามันหาย เฮ้ยอาการลมขึ้นหน้ามันหายหมดไหม เราไม่รู้นะกัวซาเราก็ถูไปสวดมนต์ไปแล้วก็ไหว้พระโอพระคงช่วยเราอะนะคงมีเทวดาช่วยแล้วมันหายได้
ค่ะ
ครับ ทีนี้ ไออาการเนี้ยมันก็เป็นมาราธอนหมายความว่า มันก็เป็นเป็นไหนหายเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายมันทำให้เรา กลัวที่จะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วมันก็นั่งๆอยู่เนี่ยก็เหมือนกับตัวอย่างเงี้ย นะครับทีนี้จะว่าแคลเซียมเกาะหู ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะนะ ก็ เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่ผมไปเช่าร้านเขาอยู่แถวเสือป่าเนี่ย เขาก็พูดถึงหมอเขียว เขาบอกเธอไปสิ พี่เนี่ยไปปรึกษาหมอเขียวมาพี่ปากดำ หมอเขียวเขาแนะนำให้พี่เนี่ยดีท็อกเดี๋ยวนี้ปากก็ไม่ดำแล้ว แล้วผมบอกว่าเอาแล้วจะไปคุยกับหมอเขียวได้ยังไงไปเธอต้องหาคนที่เขารู้จักแล้วไปหาเวลาไหนที่หมอเขาว่างแล้วก็ไปถาม ว่าเราเป็นโรคอย่างเงี้ยจะรักษายังไง ผมก็ไม่เชื่อผมก็ฟังหูไว้หู คือเราเนี่ยไม่ชอบหมอปัจจุบันแต่ก็ไม่ได้เชื่อหมอ หมอทางเลือกนะครับเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างสยดสยองกับหมอทางเลือกพอสมควรผมคิดว่าหลายๆคนเจอนะ หลายๆคนเจอคือไปกินยาแพงๆ กินทั้งอาหารเสริมไปทั้งประชุมไปทั้งอะไรผมเห็นเขาจัดที่เนี่ยผมนึกว่ามาประชุมอาหารเสริมขอโทษนะจริงๆเพราะมันคล้ายๆกัน อาหารเสริมก็จัดแบบนี้ นะโปรโมทสินค้าคนนั้นกินแล้วดีคนนั้นกินแล้วดีเฮ้ยแต่อันนี้เขาไม่ได้กินยานี่แต่เขากินแล้วดีอ่ะ คือคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงิน แต่เขาทานแล้วดีตอนที่ผมมานะช่วงเดือนที่แล้วผมไปหาหมอสมุนไพร
อืม อืม
แล้วผมก็อธิษฐานในใจแล้วว่าถ้าคนเนี้ยผมไม่หายเนี่ยผมจะไปหาหมอเขียวละไม่เอาละ
อืม
ผมก็ดู YouTube มาตลอดนะครับแล้วผมก็พยายามที่จะทำตาม คือผมกินสมุนไพรแล้วมันดีขึ้น แบบที่หมอเขียวท่านพูดอะครับมันจะดีขึ้นพักหนึ่งแล้วมันก็ไม่ดีอีกดีขึ้นพักหนึ่งแล้วมันก็ไม่ดีอีก ผมก็กินสมุนไพรอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนจะมาวันเนี้ย ผมอธิษฐานก่อนกลางคืนว่า ถ้าจะหายขอให้ได้มา ถ้าไม่หายก็ไม่ต้องตื่น ตอนเช้านะเพราะว่าผมเป็นคนตื่นเช้าไม่ได้ วันแรกผมมาผมก็ถามหมอเขียวคือผมไม่ไม่เชื่อนะ ว่าไอ้การกินแค่นี้มันจะหายเหรอ ไอ้ทำแค่นี้มันจะหายเหรอคือเราก็ยังลังเลเราก็เดินไปถามแล้วถามอีกถ้าทุกท่านมาก็จะเห็นว่าผมถามหลายรอบ ถึงวันนี้ก็ยังมีคำถามอีกนะคือเราก็ยังไม่ได้หมดคือสมัยเรียนครูเขาชอบผมว่ามนุษย์เจ้าปัญหา มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ผมคิดว่าวิธีนี้ถูกต้องแล้ว คือผมพักอยู่ที่ข้างนอกนะครับผมไม่ได้พักข้างใน เสร็จแล้วผมนอนที่พื้นนะครับ คือในห้องในห้องที่เป็นรีสอร์ทเนี่ยผมไม่ชอบนอนเตียงอะผมชอบนอนพื้นเพราะว่าเตียงรีสอร์ทมันอยู่หน้าแอร์แล้วมันทำให้เราปวดหลัง ผมก็นอนที่พื้น ทีนี้ก็ไม่ทราบยังไงกบมันเข้าไปในขากางเกงผม กบเนี่ยตัวแค่เนี้ยความที่ตกใจที่กบเข้ามาเนี่ย คือเราเป็นโรคหัวใจ ทีนี้หัวใจมันเต้นร้อยยี่สิบไม่หยุดเลย มันเต้นไม่หยุด มันเต้นจนเราจุกอยู่ตรงเนี้ย แล้วเรายิ่งกังวลเลยเพราะมันเป็นที่เราเคยเป็น
อืม
มันจุกอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
พอจุกจุกจุกผมก็อธิษฐานเลย ถ้ามาหาหมอเขียวแล้วมันจะหายขอให้อาการเนี้ยมันหาย แล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงเนาะเราก็ไปเอาปัสสาวะ
ค่ะ
คือคือเราทานปัสสาวะตั้งแต่ก่อนมาแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้แล้วว่ามันดีแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็มาใส่พอดีผมซื้อ น้ำสกัดย่านางไป
ค่ะ น้ำใสๆอะนะคะ
มีพอดีเลยครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไปแล้วก็เติมน้ำไปหน่อยนึงเพื่อไม่ให้มันข้นมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ยาเขียว
ค่ะ
แล้วก็ใส่ ผงถ่าน
ทยาเขียวกี่หยดคะ
สองสามหยดครับ
สองสามหยดค่ะ
ครับแล้วก็ใส่ผงถ่านเข้าไปประมาณสามร้อยห้าสิบซีซีผมเขย่าขวด
ค่ะ
แล้วก็ดื่มเลย
ค่ะ
พอกินแก้วแรกปุ๊บมันเบาเบาเบาลงก็กินแก้วที่สอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันได้ปัสสาวะนิดเดียวเอาแล้วก็เอามีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
พอกินแก้วที่สองก็หลับได้
อืม
พอเช้าตื่นมาก็กินอีกแก้วหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตอนสิบโมงก็ไปขุดดินนะครับ ถ้าใครเจอผมก็ไปขุดดินอยู่ก็คือไปออกกำลังไปอะไรก็ไม่เห็นมันเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ผลตรวจ แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลออกมาสูง
ค่ะ
ผมมั่นใจเลยว่าถ้าตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพต้องทำบอลลูนแล้ว
อืมค่ะ
ไม่รอดแน่
ค่ะ
คืออันนี้โชคดีว่ามาเข้าค่ายแล้วก็ดีใจว่า อ๋อวิบากมันจะมาให้ผลที่นี่พอดี
ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าตอนเนี้ยเราอยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะต้องไปทำบอลลูนเส้นที่สองที่หมอกักเราไว้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือฝากไว้นะครับหลายๆท่านที่มาเนี่ยก็โชคดีถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ ให้มั่นใจเถอะว่า ยังไงเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ผมอาการเวียนตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
ดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วว่าจริงๆที่มันเวียนก็แบบที่หมอเขียวพูดคือ
ค่ะ
พิษจากคอเลสเตอรอลจากไขมันเนี่ย มันดันขึ้นข้างบน
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เรามีอาการเวียน
อืม
แต่เนี่ยพอช่วง เจ็ดแปด วันเนี่ยพอคอเลสเตอรอลเราลง แอล ดี แอล เราลงพิษเราออกได้เนี่ย มันก็เหลืออาการน้อยมากแล้ว
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เท่าที่จะเล่าก็มีเท่านี้ครับ